ขอให้มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด สัพเพสัตตา อันว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เก็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูประชาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร มนุษย์อมนุษย์ อบายศาสตร์ เทวดามารพรหม พระยายมราช และนานิรยาบาล ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ มีการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาเป็นต้น ขอจงได้เป็นพระปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้า เกิดปัญญาญาณ บรรลุฌานสมาบัติ ผลสมาบัติ นิโรธสมาบัติ วิชาสาม ปฏิสัมภิทาญาณสี่ อภิญญาหก อตีตังสยาน อนาคตังสยาน ปัจจุปันนังสยาน มโนมยิทธิ ได้บรรลุมรรคผลพระนิพพาน ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเถิด สาธุ วันนี้พิเศษอะไรก็พิเศษหมดทุกอย่างเวลาก็พิเศษนะ ฉะนั้นครูบาอาจารย์จะได้ไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวทำจิตของตนออกมารับสายทานศรัทธาบิณฑบาต ญาติโยมก็เหมือนกัน ก็ยังอย่าเพิ่งเก็บเต็นท์เก็บกฎก็ได้นะโยมนะอยู่กับพระครูอีกสัก สามสี่วันค่อยกลับก็ได้นะไม่มุ่นเด้อ ต่อไป ไหว้พระ พร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นิมนต์ครูบาอาจารย์พักผ่อน